สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน เมื่อเช้าป้าอ้อยป่นปลาทูเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าใส่ชุดนอนอยู่นะจ๊ะ ป้าอ้อยก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ป้าอ้อยห่อ ห่อ จะไปกินที่โรงงานเนาะเนาะจ้ะ ก็มีน้ำพริกปลาทูแล้วก็ปลาทูตัวหนึ่ง แล้วก็มีผักบุ้งลวก มื้อนี้ป้าอ้อยนึ่งข้าวเหนียวจ้ะ อันนี้คือข้าวเหนียวป้าอ้อยเนาะ ป้าอ้อยนึ่งข้าวเหนียวไปกินเนาะจ้ะ ตอนเช้าป้าอ้อยก็บ่ได้ให้เบิ่งตอนที่ถ่ายเนาะ เอ้ย ตอนที่เฮ็ดเนาะจ้ะ เพราะว่าใส่ชุดนอนอยู่มัน มันไม่ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> มันไม่สุภาพ ก็เลยไม่ถ่ายเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือกับข้าวของเรา กับข้าวกลางวันวันนี้เนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยบ่ได้ลงคลิปสองมื้อละ จักสิลงคลิปอีหยังก็เลยบ่ได้อันนั้นเนาะจ้ะเนาะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ นาทีหรือสองนาทีเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เนาะ เพราะว่าป้าอ้อยก็จะฟ้าวออกไปเฮ็ดงานละ แปดโมงแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ให้ดูใกล้ๆ น้ำพริกปลาทู ปลาทูหน้างอคอหักป้าอ้อยก็ได้ห่อใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ อันนี้ก็กระติบข้าวเหนียว แต่ป้าอ้อยจะจกเอาใส่ถุงไปเนาะจ้ะเนาะ จะบ่อันนั้น จะบ่เอาติบเข้าไปเนาะจ้ะ มันใหญ่ มันเกะกะ ปิดก่อน ห่อข้าวไปกิน คลิปสั้นๆ มื้อแลงจ้าสิเฮ็ดหยังให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ไม่รู้ทำอะไรกินดี ผัดกะเพราหมูไหม กะเพราหมูสามชั้น จ้า ป้าอ้อยก็จะออกไปเฮ็ดงานแล้วเนาะจ้า นี่ห่อข้าวป้าอ้อยเนาะจ้าเนาะ ป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ป้าอ้อยนำเด้อจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย